สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่ส่องพระบ้าน มาพบปะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ผมได้นำพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่หรือพิมพ์พระประธาน มวลสารเป็นดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดสระ ดิน หลักเมือง แล้วก็ดิน เจ็ดป่า มา ผสมคลุกเคล้ากับ มวลสาร ผงวิเศษห้าประการ คือผงพุทธคุณ ผงมหาราช ผงปัตตมัง ผงตรีนิสิงเห แล้วก็ผงอิทธิเจนะครับเพื่อนๆ มวลสารสมเด็จวัดระฆังที่ผสมด้วยดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดสระ ดินหลักเมืองนี้ค่อนข้างจะหายากนะครับเพื่อนๆ เป็น พระที่มากด้วยพุทธคุณด้านมหาอุด อยู่ยงคงกระพันชาตรี แคล้วคลาดรอดปลอดภัย นะครับเพื่อนๆ ถ้าถ้าเรามีสมเด็จวัดระฆังที่เป็นเนื้อดินเจ็ดโป่งเนี่ย ดินเจ็ดสระ ดินเจ็ดป่า ดินหลักเมืองเนี่ยเราเราเก็บไว้นะครับเพื่อนๆ เรา ไม่ต้องเอาไปให้ใครดูหรือ อ่า ประเมินให้นะครับ เพราะเขา ตัดสินใจไม่แน่ชัด เขาไม่ค่อยเข้าใจ ธรรมชาติของดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่า ดินเจ็ดสระ ดินหลักเมืองนะครับเพื่อนๆ อันนี้ค่อนข้างจะลำบากนะครับ ดูยาก ถ้าเราสงสัยเราศึกษาเราค้นคว้าเรา ต้องให้ผู้ที่เชี่ยวชาญ ผู้ที่มีองค์ความรู้ ผู้ที่มีจิตใจที่เป็นกลางจริงๆนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผม ผมประสบมากับตัวเองนะครับ เพราะว่าเรา ต้องการครอบครองพระสมเด็จวัดระฆัง หวังพุทธคุณ ที่จะช่วยปกป้องคุ้มครองเราครอบครัวเรา ให้อยู่เย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า เราจะต้องมั่นใจแล้วก็ศึกษาข้อมูล ให้ แน่ชัดนะครับเพื่อนๆ เราเอาไปให้ เซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนดูเขา เขาไม่มีความรู้ เขาไม่มีองค์ความรู้เหมือนเรา เพราะวัตถุประสงค์เขาเพื่อที่จะ นำมาแล้วก็ขายต่อเท่านั้นเอง เขาก็จะดูพิมพ์นะครับ ถ้าพิมพ์ใช่เขาก็จะจับว่ามวลสารยุบแยกแตกร้าวรานเป็นยังไง ถ้าพิมพ์ไม่ใช่เขาจะวางเขาจะไม่ดูอะไรทั้งสิ้นนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเรื่องที่แน่นอนแล้วก็ชัดเจนนะครับ พิมพ์ของสมเด็จวัดระฆังนี้มีเป็นร้อยๆพิมพ์นะครับเพื่อนๆอย่างพิมพ์ที่ผมนำมาเสนอองค์นี้เป็นพิมพ์ของช่างหลวงยุคปลายของ หลวงวิจารณ์จิรนัยนะครับ แล้ว ช่างของชาวบ้านก่อนที่จะมามี ช่างหลวงก็ช่างโบราณ ยุคโบราณแล้วก็มายุคของชาวบ้านแล้วก็มายุคของช่างหลวงนะครับ ดังนั้นพิมพ์เนี่ย ก็มีส่วนแต่เราต้องเข้าใจประวัติการสร้างเนื้อหาการนำมาสร้างของ ยุคสมัยนั้นนะครับเพื่อนๆตั้งแต่เจ้าพระคุณท่านเป็นหลวงพี่โตเป็นพระครูเป็นเจ้าคุณชั้นสามัญชั้นราชชั้นธรรมชั้นเทพแล้วก็ สมเด็จในที่สุดเนี่ย ท่านสร้างไว้เป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ นะครับสมเด็จนี้มีไม่น้อยมีเป็นล้านล้านองค์ มากพอที่จะให้คนที่ศรัทธาเลื่อมใสมีข้อมูล เท่านั้นที่จะได้ครอบครองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเราจงเชื่อมั่นศรัทธาตัวเองนะครับเพื่อนๆ เมื่อเรามีสมเด็จเราต้องเชื่อมั่นศรัทธา ไม่มั่นใจศึกษาข้อมูลนะครับ ศึกษาผู้รู้นะครับปรึกษาท่านผู้มีความรู้ในพระสมเด็จนะครับเดี๋ยวนี้เราศึกษาง่ายนะครับเพื่อนๆอย่าง ช่องของพี่ไทยเทพ ผมต้องให้เกียรติท่านนะครับผมศึกษา ได้ความรู้เยอะนะครับเพราะว่าพี่ไทยเทพเขาไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออกฟ้าจะถล่ม แผ่นดินจะไหวเขาก็ไปทุกภาคของเมืองไทยไปสัมภาษณ์ผู้รู้ไปสัมภาษณ์ผู้ที่มีพระสมเด็จไปสัมภาษณ์ผู้ที่ใส่ใจพระสมเด็จยุคใหม่ด้วยกล้องวิทยาศาสตร์สิ่งเหล่านี้เราแค่ฟังวิเคราะห์พิจารณาด้วยเหตุด้วยผล เราได้ความรู้นะครับเพื่อนๆผมได้มีแรงบันดาลใจ ได้นำพระที่ตัวเองมีเนี่ยมาทำคลิปเสนอกับเพื่อนๆ ที่เป็น เอฟ ซี เดี๋ยวนี้ได้ก็เพราะได้แรงบันดาลใจจากพี่ ไทยเทพนี่แหละครับที่ได้ไปสัมภาษณ์ผู้รู้ จะจริงจะแท้จะเท็จประการใดอยู่ที่เราถูกต้องไหมครับเพื่อนๆเราพิจารณาเราเห็นเรารู้เราเข้าใจเราก็พิจารณาเองเอามาเปรียบเทียบข้อมูลว่า เป็นยังไงแล้วเราก็วิเคราะห์สรุปผลเป็นองค์ความรู้ของเรานะครับ ดังนั้นเพื่อนๆที่มีสมเด็จวัดระฆังประเภทดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดสระดินหลักเมืองหรือมวลสารแปลกๆหรือพิมพ์แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเนี่ยเราจะเพิ่งตัดสินใจว่าไม่มีนะครับมีนะครับเพื่อนๆ นะครับดังนั้นเวลาเซียนเล็กเซียนใหญ่เซียนบนห้างเซียนข้างถนนเขาพูดคุยเราก็ฟังนะครับ การฟังเนี่ยเป็นการได้ความรู้ที่ดีงามนะครับเพื่อนๆ คนคนฟังมากเราย่อมมีองค์ความรู้นะครับ คนไหนพูดเราฟัง คนไหนบรรยายเราฟังนะครับฟังฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญานะครับเพื่อนๆอันนี้ ผมขอเสริมนิดหนึ่งนะครับทีนี้เรามาดูเนื้อหามวลสารขององค์นี้นะครับเราดูเราดูแม่พิมพ์นะครับชัดเจนนะครับเพื่อนๆแม่พิมพ์ แม่พิมพ์ชัดเจนนะครับนี่แม่พิมพ์นะครับจนลงถ้าเราวัดดูก็ตรงกลางนะครับเพื่อนๆนี่ ด้านขวาเราซ้ายองค์พระนะครับตรงกลางแขนท่านเลยนะครับเขาจะวัดดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆวัดดูนะครับ แล้วก็เราก็จะเห็นลักษณะเนื้อนะครับด้านในด้านในม้วนหดเข้าไปซุ้มระฆังเลยนะครับเพื่อนๆเรามองเรามองด้วยตาเปล่าก็เห็นนะเขารู้นะครับส่องด้วยกล้อง สิบห้าเอ็กซ์ เราก็รู้นะครับเพื่อนๆนี่ การหดม้วนเข้าไปข้างในนะครับ เนื้อแกร่งหนึกนุ่มนะครับเพื่อนๆลักษณะหวายผ่าซีกนิดๆนะครับเป็น เกตทะลุซุ้มนะครับเราดูพริ้วสวยงาม ปลายเกตตวัดไปทางด้านซ้ายเราขวาองค์พระเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะพาดเลยซุ้มไปนะครับ เราก็จะเห็นเป็นลักษณะเม็ดนะครับเป็นเม็ดดินนะครับดินสีเขียวสีแดง บ้างสีเหลืองบ้างนะครับนี่เพื่อนๆเราจะเห็นสีเหลือง คล้ายๆเป็นดินสอพองที่เจ้าพระคุณท่านเขียนยันแล้วก็ลบออกมาเป็นมวลสารนะครับเพื่อนๆนี่ เห็นชัดนะครับ แล้วก็มวลสารที่เกิดขึ้นตามรูปแบบของฐานระฆังแต่ละฐานนะครับเพื่อนๆนี่ คราบ ผมดูแล้วเป็น คราบแป้งโรยพิมพ์นะครับเพื่อนๆไม่ใช่คราบอนาคอนไนหรือคราบแคนไซนะครับ ขาวๆนะครับเป็นเป็นคราบแป้งผงโรยพิมพ์นะครับ เรามาดูตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่พระพักก็เป็น เป็นข้าวหลามตัดเลยนะครับนี่ สี่เหลี่ยมเลยนะครับนี่เหมือน เมล็ดพริกไทยนะครับเพื่อนๆนะครับ มีคอยาวเรียวบางนะครับ ที่เราเห็น ที่หน้านี้เราจะเป็นเม็ดเม็ดเหลืองนะครับเพื่อนๆที่ผมชี้นะครับนี่เม็ดเหลืองเม็ดแดงนะครับ เม็ดดำนะครับเหมือนลักษณะเป็นดินนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดินเจ็ดโป่งนะครับตรงนี้แกร่งมันวาวนะครับ แล้วก็อกล่องบางเลือนลางนะครับ ลักษณะแขนได้ส่วนสมมาตรกันนะครับเพื่อนๆทิ้งดิ่งลงมานะครับมือขวาทาบมือซ้ายตรง วางไว้บนหน้าตักมือตรงนี้ก็อวบนูนนะครับนี่ช่องแขนนี้ก็เล็กเรียวบางนะครับ เล็กเรียวบาง เนื้อด้านในช่องแขนก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเพื่อนๆนี่ ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ เราจะเห็นเส้นผ้านิสีธนะหรือเส้นผ้าทิพย์เลือนลางตรงนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราก็จะเห็นปลายขาตรงนี้นะครับ ทิ้งดิ่งลงมานะครับ ทิ้งดิ่งลงมา ตรงกับแขน แขนท่านตรงนี้นะครับ ตรงเลยนะครับ แล้วขาท่านตรงนี้นะครับเข่าตรงนี้ก็จะ สโลปลงไปนะครับหาเนื้อพระด้านใน อันนี้เราศึกษาแบบไหนก็เก็บสะสมแบบนั้นนะครับผมชอบดูตรงนี้นะครับ ถ้าองค์ไหนที่ขา ขาตรงกับแขนที่ ท่านทิ้งดิ่งลงมาอย่างเงี้ยผมผมจะเจ็บเลยนะครับ แล้วก็มาดูฐานนะครับฐานท่านนี้ก็เหมือนโคมขวานเลยนะครับเหมือนเรือสำเภาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ลาดชันลงมานะครับ ฐานด้านล่าง ด้านบนก็ลาดชันขึ้นไปนะครับ ลักษณะพิมพ์ยุคปลายนี้เราจะเห็นนะครับนี่ ฝาเราซ้ายองค์พระตรงนี้ก็จะเป็นติ่งเดือยเล็กๆชี้ลงมาที่มุมระฆังตรงนี้นะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับ แล้วก็ตวัดพริ้วขึ้นองศาเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆองค์นี้นะครับ แล้วเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับเพื่อนๆดูด้านหน้าแล้ว ด้านหลังของพระสมเด็จวัดระฆังนี้ ความงามไม่แตกต่างกันนะครับกับด้านหน้า เพื่อนๆดูนะครับ ดูด้านหลังองค์นี้นะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆดินเจ็ดโป่ง ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดสระดินหลักเมืองนะครับ เราจะเห็นเป็นคราบนะครับคราบเนื้อดิน ยังติดอยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วผสมกับ ผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงตรีนิสิงเหนะครับเพื่อนๆนี่ ยังปกคลุมอยู่ เรายังเห็นเม็ดดินนะครับนี่เม็ดดิน เม็ดดินดำแดงเหลืองคลุกเคล้าด้วยผง ดินสอเหลืองๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่ผมชี้นี่นะครับเพื่อนๆนี่ เหลืองๆนี่นะครับ ที่เกิดตามขอบขอบนี้ก็ไม่ได้เหลี่ยมนะครับมนทื่อเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ลักษณะของวัดระฆังก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะเห็นด้านบนนี้นะครับเป็นเป็นดินนะครับอ่าเป็นดินเจ็ดโป่งนะครับสีเขียวสีเหลืองคลุกเคล้านะครับ ด้านบนนี้ก็จะมนทื่อนะครับไม่เหลี่ยม แล้วเราก็จะเห็นรอยเพื่อนๆสังเกตดูนะครับนี่ รอยยุบรอยแยกรอยแตกร้าวรานเป็นธรรมชาตินะครับ ทุกอย่างลงตัวทั้งสี่ด้านนะครับเพื่อนๆนะครับ เราจะเห็นชัดนะครับ แล้วมันวาวหนึกนุ่มแกร่งนะครับเพื่อนๆเราจะเห็นรอย หนอนด้นนะครับเพื่อนๆเนี่ยที่เป็นหลุมดำๆนี่นะครับเรียกว่ารอยหนอนด้นผุดขึ้นนะครับ ตามเนื้อพระ ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะเห็นคราบ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับที่ ผมชี้ดำๆนี้นะครับ น้ำมันตังอิ้วน้ำอ้อยผสมกัน ก็จะไหลไปยังพื้นที่ผิวพระที่ต่ำสุดนะครับ เรามองโดยกายภาพแล้วพื้นผิวพระสมเด็จวัดระฆังเขาจะไม่เสมอกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีความ เอียงต่ำนูนไม่เท่ากัน น้ำมันพืชน้ำอ้อยก็จะไหลรวมลงในกลุ่มที่ต่ำกว่า ก็จะเกิด สนิมน้ำนะครับเกาะกิน ไอระเหยออกมาภายนอกผิวมาเจอปูนเปลือกหอย ด้านนอกเกาะติดกันแน่นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เราเอาแปรงมาถูก็ไม่ออกนะครับเพื่อนๆเนี่ยนะครับ เรา ผมเคยเอาไปแช่น้ำร้อนนะครับเพื่อนๆไม่ถึงกับต้มนะครับแต่เอาน้ำร้อนร้อนๆใส่แก้วแล้วก็เอาท่านลง ขอขมาท่านแล้วก็เอาท่านลงแล้วก็มีฟองขึ้นนะครับ เป็นสายลุ้งเป็นนิ้วมือเลยนะครับเพื่อนๆผุดขึ้นมาจากเนื้อผิวพระนะครับ ก็บ่งบอกได้นะครับ แล้วก็ ไม่ถึงกับไปเจาะด้วยน้ำขมิ้นนะครับเพื่อนๆผมรู้สึกเป็นการส่วนตัวนะครับถ้าถ้าองค์ไหนผมคิดว่าใช่ โดยความรู้สึกแล้วผมลงขมิ้นนี่มักจะเหลืองนะครับ แต่ถ้าองค์ไหนผมไม่ค่อยมั่นใจแบบลังเลสัมผัสแล้วมันแบบครึ่งต่อครึ่งเนี่ยผมลงขมิ้นก็แดงนะครับอันนี้ผมพอสัมผัสได้ ก็เป็นองค์ความรู้เฉพาะตัวนะครับเพื่อนๆแต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับเพื่อนๆ พระจริงเจอขมิ้นแดงก็มีนะครับ พระใหม่เพิ่งทำขึ้นเจอขมิ้นเหลืองก็มี เราก็ไม่ว่ากันนะครับแต่เราก็ให้มีข้อมูลแบ่งปันกันได้นะครับเพื่อนๆแล้วแต่ว่าเราจะ ชอบแบบไหนนะครับหรือเราจะเอาไปล้างด้วยน้ำส้มสายชูก็ได้นะครับแต่เนื้อผิวพระก็จะ ก็จะเสียนะครับ ดีสุดคือศึกษาข้อมูลนะครับสัมผัสส่ององค์จริงสัมผัสรู้ด้วยเหตุด้วยผล ในการสร้างเราจะรู้ดีนะครับเพื่อนๆ แล้วเรามาดูด้านข้างกันนะครับ เรามาดูด้านข้างองค์นี้นะครับ เพื่อนๆดูนะครับด้านข้าง เราจะเห็นนะครับ ขาวขาวนี่เป็น เป็นคราบนะครับ คราบผงรอยพิมพ์นะครับเพื่อนๆไม่ได้คราบแคนไซต์นะครับ ถ้าเป็นคราบแคนไซต์นี้จะเป็นผลึกใสเหมือนแก้วนะครับแต่ถ้าเป็นคราบอนาคอไนต์นี้เขาจะเหมือน ฝุย หิมะนะครับเพื่อนๆอย่างนั้นแต่อันนี้เป็นผงแป้งนะครับผมส่องดูแล้วเป็นเกล็ดขาวๆนะครับ เกล็ดข้าวขาวนะครับ ก่อนที่เขาจะ เอาเนื้อพิมพ์ลงอันใหม่เขาก็จะเอาแป้งมาโรยพิมพ์ก่อนนะครับแล้วก็เทมวลสารลงกดบล็อกแกะวาง อันนี้เป็นลักษณะบล็อกพิมพ์สำเร็จนะครับเพื่อนๆนะ ดูอีกข้างนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ เราจะเห็นเม็ดแดงเม็ดดำสีเหลืองเต็มเลยนะครับนี่ ลักษณะดินเกล็ด โป่งดินเกล็ดสระดินหลักเมืองนะครับ เรามาดูอีกข้างนะครับเพื่อนๆนี่ ดูด้านข้างนี้นะครับ ชัดเจนเลยนะครับเพื่อนๆข้างๆนี้เป็นแบบข้างเรียบนะครับคำว่าข้างเรียบหมายถึงว่าบล็อกสำเร็จนั่นเองนะครับ ไม่เป็นลักษณะการปาดจากหลังไปหน้าหรือหน้ามาหลังหรือบนลงล่างล่างขึ้นบนนะครับ แต่เป็นลักษณะที่สำเร็จมาแล้วนะครับ เราจะเห็น มวลสารผุดขึ้นมาเต็มเลยนะครับเพื่อนๆนี่ ให้ดูทุกด้านเลยนะครับ แล้วเรามาดูด้านหน้าขององค์พระบ้างนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูแล้วรับชมแล้วเห็นแล้วพิจารณา ด้วยเหตุด้วยผล ด้วยจิตวิเคราะห์ของตนแล้วเพื่อนๆก็พิจารณาว่า สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจริง สมเด็จท่านบอกพวกเราว่าพิจารณามหาพิจารณา พิจารณามหาพิจารณา นั่นแสดงว่าท่านให้เราพิจารณาโดยแยบคายนะครับ พิจารณาโดยแยบคายด้วยเหตุด้วยผลนะครับ วันนี้ผมได้นำสมเด็จวัดระฆัง เนื้อ มวลสารดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดสระดินหลักเมือง ดินเจ็ดป่า มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนๆเพื่อนๆรับชมแล้วกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พ่อใหญ่ส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ